มาพอหน่อไม้พี่น้องมาบอกว่าไม่เอาหน่อไม้ไปแกงกันนะ เอาหน่อใหญ่นี่แหละเนาะหน่อยาวสุดนี่แหละ หักจังไดล่ะมีดก็บ่มีบัดนี้เนี่ย หืม โอ้ย ได้แล้วพี่น้องหน่อไม้โอ้โห โอ้ มาดูต้นโอ้ กระท้อนพี่น้องกระท้อน แต่มันดกเลยไม่มีคนเอาไปกินดกมากเลย มันดกนั่นเนี่ย ดูดิ กระท้อนอ๋อมันยังไม่สุกยังไม่ถึงเวลาสุกแต่บางส่วนก็ร่วงหล่นเต็ม พื้นเลยอะ กระท้อนไม่ได้ดูแลเขา มันเยอะไหมเยอะแต่ถ้าเราเอามา ต้องเอาถุงพลาสติกมาห่อมันถึงจะได้ ลูกออกมาสวยๆหน่อย จะพามาดู จะพามาดู ไผ่ <laughs> มาดูไผ่กอไผ่ที่ ปลูกไว้มันว่าปีนี้มันจะออกเยอะไหมอุ้ยน่าจะมีเห็ดออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะ อืม อุ้ย โน่นน่ะแถบนี้ถ้าปกติมันจะเดือนสิงหาเนี่ยไหนเห็ดถึงจะออก เห็ดปวก เอาเอาที่นี่หนามเล็บแมวนะเนี่ย เอามาดูมาดูไผ่มาดูไผ่ ที่ปลูกไว้ปีนี้มันจะหน่อขึ้นมาเยอะเอ้าอุ้ยมาคราวนั้น หน่อขึ้นมา ป้าหน่อนี้ไหม โอ้ยังหน่อสวยๆเลยนี่สองหน่อ โอ้โห ไม่ธรรมดาปีนี้ออกเยอะแน่เลย หน่อมันสวยๆนี่ออกเนี่ย เวลามันหน่อออกมาใหม่ มันก็สวยๆมันสวยนะ ดูนะทุกคน โอ้ หน่อสวยๆเลยทุกคนหน่อสวยๆเลย เอาสักหน่อนึงดีไหม เออ อันนี้ไผ่ไผ่ลืมแล้งเขาบอกไผ่ลืมแล้ง เนี่ย จะเอาหักไปสักหน่อดีไหมเนี่ยเอาห่อนี้หน่อนี่แหละ โอ้กอไผ่ปีนี้น่าจะ <coughs> ปีหน้าน่าจะออกมาเยอะแล้ว ปีนี้เอาไปกินสักหน่อนึง หักไผ่ไปกินแล้วพี่น้องมีนี่ โอ้ คือนั่นแหละหนึ่งสอง โอ้นี่ นี่แหละได้ได้ไปแล้วมีพี่น้องได้แกงหนึ่งแล้วเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ได้หน่อไม้ได้หน่อไม้ไปกินแล้วไหมนี่ได้หน่อไม้ไปแกงแล้ว ได้แกงหม้อใหญ่หรือมื้อแลงนี่ ผักขานำมาที่นี่ เอาผักขาไปแกงใส่เห็ดเอ้ยใส่ ใส่หน่อไม้